ต่อจากวันนี้ ให้เป็นเพียงฝัน แค่เพียงเท่านั้น มันคงจะพอแล้ว
ดูสมกันดีครับดูเขาก็ร้องเก่งทั้งคู่อย่างเงี้ยครับ ก็ร้อง ใส่กัน <laughs> พ่นไฟใส่กัน อึ้งกับคนที่มีความสามารถอะไรเงี้ยแล้วแบบคือแบบเราอยากร้องได้อย่างนี้บ้างอะไรเงี้ยครับคือแบบคือใจเราก็คือว่าดูเขาแล้วเราก็แบบ เฮ้ยมันร้องขนาดนี้เลยอะไรเงี้ยแล้วในใจเราคือ ถ้าเราก็คิดไปว่าถ้าเราร้องได้ขนาดนี้ก็ดีอะไรเงี้ยครับคือแบบคือเราอยากร้องได้อย่างนี้อยู่แล้วครับเราชอบร้องเพลงแบบถ้าเกิดร้องเพลงก็อยากร้องให้มันได้อย่างนี้ก็คือเราร้องไม่ได้แล้วก็เลยได้แค่อึ้งเขาว่าทำไมเก่งจังเลยวะอะไรเงี้ย
อย่าปล่อยเอาไว้ ให้มันลุกลาม
เดี๋ยวให้กลองส่งชัดๆก่อนอย่าปล่อยเอาไว้จึงจึงจึง หนูลืมหนูลืมหนูก็ลืม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เพราะมากพี่แก้มแบบ คือตาพี่แก้มดุมากอะครับแล้วก็สื่อมากคือรู้เลยพอมองตาก็แบบรู้เลยว่าพูดอะไรอะไรเงี้ย ก็ชอบอะครับเพราะมาก เก่งเก่งมากพี่แก้ม
เธออาจจะเหมือนไฟ ฉันเหมือนน้ำมัน ที่ใกล้กันก็ติดไฟ เผาผลาญทุกอย่างเผาผลาญทั้งจิตใจ ฉันคิดว่าเราอยู่ใกล้กันเลย ก่อนที่ใครสักคนจะคิดหลายเธอจะคิดให้มันมากกว่านี้ มันคงไม่ดี เท่าไร ก่อนที่ใครสักคนจะรักเธอผิดฉันคิดว่าควรอยู่ดีไหม อย่าปล่อยเอาไว้ให้มันลุกลาม
แก้มก่อนลูก
เธอกลับเสียเธอ ขอร้องอย่ามาเธอ เพราะเขา
ต่อได้อีกนิดนึง
การเธอเช่นกัน และฉันรู้ ว่าคนข้างฉัน คงไม่ต้องการจะเสียฉันไป ก่อนที่ใครสักคนจะคิดหลายเธอจะคิดให้มันมากกว่านี้ มันคงไม่ดีเท่าไร ก่อนที่ใครสักคนจะรักเธอ ฉันคิดว่าควรอยู่ดีไหม อย่าปล่อยเอาไว้ให้มันลุกลาม ต่อจากวันนี้ ให้เป็นเพียงฝัน แค่เพียงเท่านั้น มันคงจะพอแล้ว ก่อนที่ใครสักคนจะคิดหลายเธอจะคิดที่มันมากกว่านี้ มันคงไม่ดีเท่าไร ก่อนที่ใครสักคนจะเริ่มทำผิดฉันคิดว่าควรหยุด จะดีไหม อย่าปล่อยเอาไว้ให้มันลุกลาม
รอการแป๊บนึง
อย่าปล่อยเอาไว้ ให้มันลุกลาม
ครับแต่ช่วงหลังๆก็แบบพยายามลองส่งสายตากับพี่เขาดูอะครับคือกันก็แบบไม่รู้ว่า เวลาร้องเพลงคู่มันต้องหันหน้าให้กันได้เยอะขนาดไหนหรือว่าหันต้องส่งต้องให้คนดูบ้างหรือว่าให้ยังไงบ้างมันต้องปริมาณไหนอะไรเงี้ยคือยังไม่ค่อยมั่นใจอะครับ
น้องกันโอเคไหมคะ โอเคนะ
ครับ
พี่จะไปฝึกฝนมากกว่านี้นะจ๊ะ
ครับกันก็จะฝึกฝนได้มากกว่านี้ครับ
ฝากน้องกันด้วยนะจ๊ะ
ครับได้ครับ
ไม่ต้องเครียดเต็มที่
ได้ครับพี่แก้มต้องช่วยๆกันนะครับ
นี่ พี่มาช่วยน้องนะไม่ต้องไปกดดันไม่ต้องไปสนใจอะไรเลยเพราะว่าพี่ก็
ครับ ครับ
เหมือนกับเป็นรุ่นพี่ของกัน
ครับ
แล้วพี่ได้มาร้องกับกันพี่ก็ดีใจนะ
กันก็ดีใจครับ
แล้วก็จะ ก็ช่วยๆกันเนาะจะได้แบบไปด้วยกัน
ครับช่วยๆกันฮะ
เออ
ขอบคุณพี่แก้มครับครับ
จ้า ขอบคุณค่ะ คุณครูขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่ขอบคุณครับ
บ๊ายบายโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ